จริงๆเราควรจะแบบว่าจ้างพี่แคดดี้ให้มาช่วยเนาะ
เออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับกั๊กครับ
และเชอแตมค่ะ
กับรายการลองทัวร์มัวแชะ
ลองทัวร์มัวแชะ
วันนี้นี่บรรยากาศโอ้โหร่มรื่นเขียวขจีมีความแบบแดดอ่อนๆยามเช้า
ลง แดดอ่อนๆกับทุ่งหญ้า กว้างใหญ่ไพศาลแบบนี้
เราอยู่กันที่สนามกอล์ฟเขื่อนอุบลรัตน์ครับ
เขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ
เย้ซึ่งที่นี่ครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะกับการออกกำลังกายในช่วงสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้พี่แต้ม
สถานการณ์แบบนี้เป็นยังไงเหมาะกับการออกกำลังกายโดยวิธีการตีกอล์ฟที่สุดค่ะ
ใช่เพราะเป็นสถานที่กว้างมันเป็นสถานที่โล่งแล้วจำนวนคนเล่นก็ไม่ได้เยอะ
ใช่
ใช่แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราเล่นเป็นไหม
ถามแบบนี้อีกแล้วนะคะ
เป็นเหรอ
<laughs> ไม่เป็น
<laughs> เพราะฉะนั้น
จะกี่ EP ก็ไม่เป็น
เดี๋ยวเราไปหาคนที่สอนเราดีกว่า
ใช่เพราะสอนปุ๊บเป็นปั๊บ
เดี๋ยวเราไปหาคุณครูครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้
ประทานความรู้มาให้
เดี๋ยวไปหาคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเนาะคุณผู้ชมให้เขามาสอนเราแค่จับไม้เนี่ยจับไม้ก็ยังไม่เป็นแล้ว
ใจ จับไปแต่ไม้เรียว
เดี๋ยวมันจะออกทะเลไกลเราไปหาผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าไปเลยจ้า
โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ ผู้เชี่ยวชาญของเราอยู่ตรงนี้นะคะ
ไป นี่ไปหาคุณพี่เลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อจาตุรนต์ครับผม
ครับ
เรียกสั้นๆว่าพี่
พี่จ่าครับ
พี่จาด้านนี้แหละครับ
จา
ผมทองทศครับเรียกสั้นว่าทศก็ได้ครับ
ครับ โอเค
พี่ทศโอเคค่ะ
วันนี้พี่จากับพี่ทศน่าจะขอคำแนะนำเนาะเล็กๆน้อยๆในการเล่นกอล์ฟเพราะว่าลำพังเราสองคนเนี่ยจับไม้กอล์ฟก็ไม่เป็นเริ่มจาก
ค่ะ อ่า
จุดง่ายๆก่อน
การเล่นกีฬากอล์ฟนะครับจริงๆก็มันก็มีอุปกรณ์
ครับ
อ่า
คือเราในฐานะผมกับทองทศเนี่ยพี่จากับพี่ทศเนี่ยอยู่สนาม
ค่ะ
ครับ
มีสนามแต่ไม่ได้ตีกอล์ฟเก่งนะครับ ตีไม่เก่งแต่พอจะรู้ว่า
อ๋อ
อ๋
จับอย่างไรเล่น
อ๋
อแต่เรามี
อย่างไรครับอย่างนั้น
อ
ความชอบขึ้นมาก่อนนะ
ใช่ครับมีความชอบนะครับ
ครับ
คือ
อันดับแรกเราต้องมีอุปกรณ์กันก่อนเสกไหมจะเสก
มีอุปกรณ์นั่นก็คือ
ใช่
ไหม
อุปกรณ์
<laughs> เสกอีกไหม
จะเสกมาล่วงมาโดนหัวแตกทำไมคะเนี่ย
โอเคเอาเสกอุปกรณ์มาก่อน
อ่ะเดี๋ยว เสกอุปกรณ์
เสกอุปกรณ์
เลยนะครับ
มา1 2 3
สองสาม
มีความแบบ
นี่
นี่ครับ
ว่าเสกมาได้
ถูกใช่ไหมคะนี่คืออุปกรณ์ของเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับสำหรับใช้เวลา tee off นะครับเป็นหัวไม้
เอ๊ะคุณพี่ทำไมหัว อันนี้คือหัวเนาะ
เป็นหัวไม้
อันนี้คือหัวไม้
หัวไม้กอล์ฟ
ทำไมมันไม่เหมือนกันอ่ะ
อันนี้เป็นหัวเหล็กครับผม
อ๋อหัวเหล็ก
หัวเหล็ก
ครับ
สำหรับระยะแบบประมาณไหนครับ
ระยะที่ต่างกัน
ระยะที่ต่างกัน
เป็นอุปกรณ์ที่ใช้เวลาเล่นที่แตกต่างกันอย่างหัวไม้เนี่ยจะใช้สำหรับ
อ๋อ
tee off หลุมหนึ่งก็หัวไม้หนึ่งนะครับ
อ๋อ อันไหนตีใกล้อันไหนตีไกลคุณพี่
หัวไม้ครับผม
อันหัวไม้ส่วนอันนี้คือหัวเหล็ก
อันนั้นตี
ใช่ครับ
อันนี้ตีไกลเหรอคะคุณพี่คะ
นี่เป็นไม้
ตีคือตามระยะครับอย่าง
ตามระยะ
เลข7เนี่ยบางท่านอาจจะตี150หลา
อ่าฮะ
ก็ใช้ที่150หลาสำหรับขึ้นกรีน
อืม
ส่วนหัวไม้เนี่ยสำหรับไว้สำหรับเวลาได้ไปไกลๆก่อน
อ๋อโอเคอ๋อไกลๆจะเป็นแบบประมาณนี้
อืม เกิน
ก็แนะนำสนามกอล์ฟเขื่อนอุบลรัตน์หน่อยไหม
อ่า
ครับ
อ่าสนามกอล์ฟเขื่อนอุบลรัตน์
ที่มาที่ไปของที่นี่เป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นสนามที่ออกแบบนะครับสำหรับให้คนทั่วไปเล่นนะครับเป็นพา 72ครับ
อย่างเราคนทั่วไป
เล่นได้
เออ
เล่นได้
ใครๆก็มาเล่นได้นะครับเป็นสนามที่ออกแบบให้เป็นสนามหลังบ้าน
ครับ
ใครๆก็มาเล่นได้จะมีต้นไม้เยอะพอตีเสร็จก็จะเดินเลาะหลุมทุ่มไม้ไปสมทม
อ๋อ
อ๋อ
พุ่มไม้ไปใช่ไหมครับ
feel เหมือนแบบว่าตีอยู่หลังบ้านตัวเองใช่ไหมคะ
ออกแบบยังไงครับ
เออเดี๋ยวให้พี่จากับพี่โทษเนาะสอนเราจับไม้กอล์ฟก่อน
ตอนจับไม้ก่อนเลยค่ะ
เอา overlap เอามือซ้ายวางไปครับ
ทำอย่างนี้ครับ ครับครับ
ตามลายมือครับให้มันไม่อยู่ลายมือเห็นไหมโอเคนะครับ
ครับลายมือนะ แล้วก็
เอามือขวามาทาบครับ
นิ้วก้อยสอดเข้าไปใน
ไม่สอดครับมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ้าว
มาทาบกันครับ
ทาบกันเนี่ยครับครับ
เอาเวลา
เนี่ย
ยกขึ้นจะเห็นมันอย่างนั้นครับ
อย่างนี้ กับ overlap นะครับลักษณะนี้ นิ้วก้อยจะเนี้ย
อ๋ออันนี้คือทาบไปเลย
ครับทาบกัน
ครับเลย
จะแบบน้องเขาจะเป็น
ถูกไหมคะ
interlock คือล็อกกันไว้
นี่จะล็อก
อ้าว
อันนี้ล็อกเอาไว้คือไม่ต้องเอาอันนี้ออกครับนิ้วนี้ออกครับนี่ครับนี่อย่างเงี้ยไม่ต้องเข้าข้างในอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ
นี่ overlap ครับ ลักษณะ overlap
อันนี้เนี่ย มีสำหรับระยะไหนหรือว่าสำหรับไม้ไหนที่จับแบบนี้คุณพี่
ก็คือจับได้ทั้งหมดครับ
จับได้ทั้งหมดเลย
ครับ
อ๋อ
แล้ว
ก็คือแล้วแต่
แล้ว
อย่างตะกี้
คนถนัด
แต่ความถนัด
ที่พี่แตมล็อกอ่ะ
ใช่
อันนี้คือล็อกแบบล็อก
interlock interlock ครับ
Interlock ครับ
interlock
อันนี้เหมาะสำหรับไม้ไหนไหมครับ
ไม่ครับแล้วแต่
ได้
ก็แล้ว
วิธี
หมดแล้วแต่ความถนัดใช่ไหม
แต่ อ่ะแปลว่าแต่มาถนัด
ความถนัดของเรา
อะไรนะล็อกล็อกอะไรนะคะ
ล็อก
interlock
interlock โอ
interlock
ครับคือมันจะแน่นอยู่ดีครับตัวนี้ครับตัวนี้
เค interlock โอเค ไม่เป็นไรมี
ใช่หนูว่ามันแน่นดีใช่
ครับ
เออ
เออ
ตีไกลได้ตรงก็ได้เนี่ยไม่เป็นไรครับ
ได้ค่ะหนูทำเป็นแล้วค่ะ
ครับแล้ว
อ๋ออะไรครับเอาลองเลยได้ไหมครับ
คือตีได้เลย
ตีได้เลยค่ะ
ตีครับ
ครับ
ตีครับ
มาเดี๋ยวเราต้องลองกันนะคุณผู้ชม
โอเค
โอเคไปลองเลยไหมคะ
เดี๋ยวไปลองกันเลย
เดี๋ยวก่อนจะให้เล่นง่ายๆได้ยังไง เรามีเกมให้เล่น กติกาคือ ให้แต่ละคนผลัดกันตีกอล์ฟให้ลงหลุม ใครตีไม่ลงต้องใส่เสื้อคลุม ถ้าจบเกมแล้วใครแพ้ก็ต้องเดินกลับเอง นะจ๊ะ
เอานะ ฮะ มองลูก เอ๊ะ <laughs> เอานะ ว้าย <laughs> เอาแล้วนะครับ อย่างกับปาฏิหาริย์ เฮ้ย
เอานะ
ซ้อมอันนี้ซ้อม รู้อยู่ว่าซ้อม ดูก็ดูออกว่าซ้อมเมื่อกี้
มือคือหญ้าหลุดออกมาเลยอะ
เฮ้ยพี่แตมต้องแบบวันนี้เว้ยก็เขาเป็นแล้วไง
มันยากมือเอาคนดูเยอะอายอะ
นี่ต้องอันนี้ โป ออกไปโปไงสอนได้
ต้องมองลูกเหรอ สองรอบแล้วนะ
ซ้อมสองรอบ เฮ้ย
หญ้าหลุดออกมาแล้วเนี่ย
เขาซ้อมเมื่อกี้ ครับคุณผู้ชมครับขณะนี้นะครับพามาอยู่ที่บรรยากาศของสนามกอล์ฟเขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัด นครนายกล้อเล่นขอน
ขอนแก่น
อุ้ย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  <laughs> ตรงนี้นี่
มาอยู่นี่นี่เอง
ข้างหน้าเป็น
คลองเหรอ
คลองซึ่งเราจะต้องตีให้ข้ามคลองไปถ้าสมมติว่าเรากะให้ตีข้ามคลองเนี่ยแน่นอนเลยว่าลงไม่เล่นลงหลุม
ลงน้ำ
ลงน้ำเขาบอกว่าต้องตีอย่าไปถึงน้ำแล้วก็
ประมาณแบบกะก่อนจะถึงคลอง
กะก่อนจะถึงตรงคลองเราตีข้ามคลอง
ถามจริงๆกะได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาอะไรมากอะ <laughs> เอามาลอง
มา
ดูนะ
ไปนี่ของฉัน
โอเคมาซึ่งพี่แตนถ้าอยู่ตรงนี้ก็คือใส่เต็มๆแล้วนะ
ก็คือโดนหัวแตก
<laughs> มาเอานะ โอ้ย
ได้อยู่
คุณผู้ชมเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับกอล์ฟนะครับเวลาที่เราตีไปข้างหน้าไปแล้ว
เป็นยังไงคะ
เราจะต้องตะโกนคำว่า
ว่า
โฟ
flow แปลว่าอะไรคะ
<laughs> ขึ้นอิงไปสั่น
ความหมายก็คือ
เหมือนให้ระวัง
ระวังลูก
ให้ระวังลูก
แบบว่ากำลังมาอย่างนี้
โฟ
flow
ใส่ไปเลยจ้ะเพราะว่าบางทีเรื่องของทิศทางของลูกเนี้ยเราควบคุมไม่ได้จริงๆคุณผู้ชม
อ๋อ out of control นะคะบางทีแต่ลูกมาไปทางขวาแบบนี้
ใช่เพราะ ใช่มันมีความเบ้ไปเราก็ต้องตะโกนว่าโฟเนาะ
มีความเบ้ไป อ๋อโอเค พอไม่มีอีไม้ทีนึงก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ดีกว่ารอบที่แล้วอยู่
หนูตีแค่นี้ได้ไหมหนู
<laughs> คุณผู้ชม <laughs> พี่บอกว่าค่อยๆไปแค่นี้แหละเดี๋ยวก็ถึง
พี่เขาให้กำลังใจได้ดีมากค่ะก็คือตีทีอะจอจอพี่เขาก็บอกว่า ค่อยๆตีไปอย่างนี้แหละ
ถึงอยู่ตอนนี้น่าจะประมาณ
เดี๋ยวก็ถึง
11 โมงกว่าถึงน่าจะประมาณ6 โมงเย็น
น่าจะถึงหลุมพอดีค่ะ
ถึงอยู่ เนาะอ่ะเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปทีละนิดทีละนิดไปสู้เขาสิวะอีหญิงไป
สู้เขา
นี่ก็คือว่าตะกี้เนี่ยเราตีตรงนั้นแต่ว่ามันตกน้ำทีนี้ตามกติกาเนี่ยถ้าสมมติว่ามันตกน้ำเราก็จะเอาขึ้นมาตีบนพื้นที่ drop area นี่สำเนียงเป๊ะ drop area ตรงนี้เนี่ยก็จะตีอีกรอบนึงให้มันข้ามไปฝั่งนั้นซึ่งถ้าสมมติว่าเราตีตกอีกรอบนึงก็จะมี drop area ฝั่งนั้นอีกอันนี้ตามกติกาเขาว่ามานะคุณผู้ชมมา เอาใจช่วยว่าจะตีตกน้ำอีกไหมหรือว่าจะข้ามไปหรือยังไงรอดูจ้า ก็ตก
ไหนไหนไหนเมื่อกี้ทีมงานคนไหนนะบอกว่าถ้าตีตกน้ำต้องให้ลงไปเก็บลูก
แกตะกี้พี่ตากล้องบอกว่าถ้าสมมติว่าตีตกน้ำเนี่ยลงไปเก็บเองนะ
ซึ่งการตีตกน้ำ
พี่ได้ไปเก็บให้หน่อยไป
จอร์จเรากำลังจะขับรถข้ามคลองเหรือคะ โอ้จอร์จอ๋อ
โอ้แอบเสียวนิดนึง ฉันจะไม่ตุยตรงนี้ใช่ไหม
กูกลัว ไม่ต้องตีอะไรกอล์ฟอะขับรถเถอะ
เดี๋ยวจะมาพัตต์กอล์ฟให้ดูเนาะ ว่าจะทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้ก็คือจะต้องทำโทษก็คือใส่เสื้อในอากาศที่โอ้โห แดดจ้าขนาดนี้ มาดูเลยจ้ะ ฝีมือขนาดนี้แล้วทำให้เด็กมันดู
ตามตำแหน่งเป๊ะ Yes This is my turn โดนแน่กัก
และ Miss Golf 2021 ได้แก่ เชอแตม
ดีใจด้วยนะดีใจด้วย ต้องได้ใส่เสื้อแล้ว
ใครด้วยค่ะใส่ไปเลยค่ะ
ไม่ได้อยากใส่ แล้วดูอากาศตอนนี้ ตอนนี้ก็คือเหลือแค่อูฐกับทะเลทราย ซาฮาราจ้ะ
ซาร่า ไปพีระมิดกันไหมคะ
ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคนจากใจจริงที่มอบเสื้อให้ในวันที่อากาศ 38 องศา เอเล่คุณผู้ชม จากหลุมตะกี้มา นี่ใส่เสื้อแล้วโอ้ อากาศแดดอยู่ที่นี่คือสบายมาก
เย็นสบาย
เย็นสบาย
20 องศา
เฮ้ยไปโกหกเขาซะที่ไหนอ่ะฉันมั่นใจว่าลูกต่อไปเนี่ย <laughs> พี่แตมได้ใส่เสื้อแน่
หนาวอยู่พอดีเลย
เอาไปสิ เท่าไหร่อ่ะ
อยาก
มาลองดูนะเอาลูกนี้นะ
เอามา
เอานะจะเอาแล้วนะ
เอาเลย
อันนี้ทดลอง
ทดลอง อันนี้ต้องโฟไหม
ไม่
ไม่โฟ
มีแค่ขี้ดินไปนะฮะ
โอเค <laughs>
<laughs> รู้จักขี้ดินนะเป็นดินเฉยๆนะฮะ
รู้จักค่ะ
เอานะ
โฟ ทันไหมถ้าสมมุติว่าเมื่อกี้
คือเข้าใจว่าน้องลูกกอล์ฟอาจจะแบบไปชมต้นไม้หรือว่ารังนก หรือว่าถนนใหญ่
ถนนใหญ่ก็คือเมื่อกี้ถ้าสมมติว่ามีรถยนต์ขับมานะคะ
ไม่กระจกก็น่าจะ
ไม่กระจกก็แบบว่านั่นแหละค่ะ <laughs>
โดนสักคนหนึ่ง อ่ะพี่แตมมาสิมา
เอามา
โหตีสวยมากเลย
ยัง
โอเค
เอา อีกแล้ว
วืด
สุดยอดไปเลย แบบนี้โฟไหมไม่ต้องโฟ
ไม่ต้องโฟเพราะมันอยู่ในระยะทาง
ที่แน่ๆก็คือ ไม้นะคะฟาดแขนไปหนึ่งที
เมื่อสักครู่นี้กั๊กก็ได้ตีออกนอกเส้นทางครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยตะกี้ตีออกนอกเส้นทางแล้วทีนี้
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าตามกติกาเนี่ยถ้าตีออกนอกเส้นทางเขาเรียกว่า
OB
OB หรือว่า
หรือที่ย่อมาจาก overboard overboard นะคะ
ซึ่งมันก็ออกไปอย่างเงี้ยเราก็ต้อง
ก็คือออกไปเลย
drop ลูกมาตรงสักช่วงนี้แล้วก็แต่ว่าจะโดนหัก2คะแนน
ใกล้ๆขอบสนามดึงกลับมาอย่างนี้
ใช่เฮ้ยเราดูมีความรู้เนาะ ใช่ซึ่งจริงๆพี่เขาเพิ่งบอกตะกี้
ไม่ธรรมดาหรอก <laughs>
ใช่ไม่ใช่ความรู้จากเราเอง
ใช่ค่ะ
เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาตีลูกต่อไปแล้วมันใกล้หลุมแล้วใกล้หลุมแล้ว
เอาไปเลย โอ
เฮ้ย้มันโค้งกลับมาอยู่แม่ บ้าบาป
แบบนี้ไม่ออก
แบบนี้ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
นอกเส้นทางไม่ออกนอกเส้นทาง สุดยอดไปเลย ฮ่า
<laughs> ค่าอะไร <laughs> มันปล่อยพลังไหมมันปล่อยพลัง
นี่ไงความสุขของการเล่นกอล์ฟก็คือเมื่อกี้แหละได้หวดแบบ
อ๋อ
ปกติไม่ค่อยถือไม้กอล์ฟหวดเท่าไหร่
เอา ใช่แต่ก็
ปกติใช้แต่ ไม้เรียว
นี่อย่าตีหนูเลยนะคะคุณครู
ทำไมถึงมาสาย
อย่าตีหนูเลยค่ะ เป็นไรอะ โลเบียหนึ่ง
อินไปหน่อยอินไปหน่อยโอเค
ไปเดี๋ยวเรา ต้องไปตีต่อไปอะเนาะเดี๋ยวเรา
ตีต่ออยู่นู่นค่ะไปค่ะ
ตีต่อไปแฟนเรา ลูกนี้ยังไงก็ลงจับตาดูฉันไว้เลย
ได้จะจับตาดู
จับอย่างนี้สิเอามือนี่มาจับตามันไว้นี่
อันนี้จกตาหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อโอเคอ่ะตั้งใจดูตั้งใจดู
จับตาดูแล้วนะ
ไปแล้ว ลงแก อยากอายบ่ อยากอายบ่
ทำไมร้องล่ะ
ให้ได้แล้วกัน
ดิฉันแพ้แล้วค่ะ
อ่ะแวะพักสักแป๊บหนึ่งเนาะตะกี้ตีแข่งขันต่างๆนานากันมาแล้วบางคนแบบบอกว่าสนามกอล์ฟเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่
มันกว้างมากแล้วแบบหอบน้ำมาเองไหมแบบ
เออ เอ อ
หาน้ำหาท่ากินจากไหนอย่างนี้
ใช่ซึ่งต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยมีร้านค้าที่กระจายแต่ละจุดแต่ละโซนใช่ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีอยู่4ร้าน
มีร้านค้าสวัสดิการ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่หลุม8 ก็นี่แหละ
อยู่ที่หลุม 8
ร้านค้าของคุณพี่เขาเนาะจริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้คือสปอนเซอร์เข้าได้เลยนี่เราก็จะแบบว่ามีความ tie-in เนาะถ้าใครที่สนใจนะครับคุณลูกค้าสามารถเข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาติดต่อโฆษณากันได้
ใช่ค่ะ สปอนเข้าได้เลยนี่นะคะ ช่องทางติดต่อนี้ค่ะ
นะจ๊ะเนาะจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ย อ่ะเดี๋ยวพูดคุยกับคุณพี่สักเล็กน้อยนะครับ
ที่นี่มีเขาเรียกว่าอะไรมีกี่หลุมคะคุณพี่คะ
อ๋อมี17หลุมนะคะ
17 หลุมแล้วร้านค้าเรามีทั้งหมดกี่ร้านครับ
17 หลุม
เรามี4ร้านค่ะ
มี 4 ร้าน
4 ร้าน
ใช่จะมีเป็น4ซุ้มซุ้ม4 8แล้วก็13 17
อ๋อ
เอาไว้บริการลูกค้า
ก็ถ้าสมมติว่า พี่ๆนักกอล์ฟคนไหนที่มาแล้วเงี้ยแบบว่าอยากจะแวะพักทานน้ำเข้าห้องน้ำตรงนี้ก็มีบริการ
มีห้องน้ำบริการด้วยเนาะ
เนาะ
ไม่ต้องกลัวว่าจะไกล
ก็เรียกได้ว่าครบครันจริงๆ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
I keep on wanting, no, I shouldn't want it. Ah, ah, ah. I keep on falling right into your darling, can't get you off my mind. So sweet, yeah, I need it from you. Got my hands all on you, sweet. Everything I wanted. Sugar like yes, please, love is like candy. Sweet, yeah, I need it from you. Got my hands all on you, sweet. Everything I wanted. Sugar like yes, please, love is like candy. Oh, what a rush each time you catch me. Chasing after the way you la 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 love me. Color my life up like confetti. Baby, you make me feel so la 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 lovely. I keep on wanting, no, I shouldn't want it. Ah, ah, ah. I keep on falling right into your darling, can't get you off my mind. So sweet, yeah, I need.
มาคุณผู้ชมตอนนี้ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ยากที่สุดแล้วเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีแหล่งน้ำจะข้ามหรือไม่ข้ามติดตามกันครับ ได้อยู่ <laughs> หัวเราะเลยได้ไหม <laughs> มา
เฮ้ยแต่ท่าสวยอยู่ใช่ปะล่ะ
ใช่ซ้อมเก่งมากเลยตะกี้ เฮ้ย ซ้อมเก่งมาก
ยอดไปเลย ไม่ลงน้้ำ
โอ ไม่ลงน้ำแต่ว่าไม่ได้ออกไปไกลอยู่ตรงนี้
แต่ว่า ติดแหอยู่ตรงนี้ค่ะ
ใช่ จริงๆเราควรจะแบบว่าจ้างพี่แคดดี้ให้มาช่วยเนาะ
เออ
เอ้ยเฒ่าแล้วเนาะ
ได้แล้วจ้า
ไปบัดนี้แหละไปหาตีกอล์ฟ
มาแม่พ่อใหญ่สิง พ่อลุงสิง
ยังไงก็ลง
ลงน้ำ
ไม่ลงหลุมใจลงน้ำอยากอายเข้าอ่ะ คือตอนนี้
คือแบบว่า
มีนักกอล์ฟ รายล้อมรอบตัวเรา
ใช่ค่ะแล้วเขาก็กำลังจับตาดูว่าพวกเรามาทำอะไรกันนะคะ
และ ใช่ซึ่งทุกคนที่อยู่ตรงนี้เขาตีเก่งมาก
แล้วเขาอะมองมาที่เราเขาก็จะคิดว่าเราอะเฮ้ยพวกนี้มันเป็นใครอะ
เฮ้
เด็กพวกนี้มันแบบ
เซียนหรือเปล่าหรือว่าเป็น
เซียนหรือเปล่า
แบบนักกอล์ฟมืออาชีพเยาวชน
เยาวชน รุ่นใหม่นะก็รุ่นใหม่อะค่ะ
ใช่ มาฉันมั่นใจว่ายังไงก็ลง เนาะ ลงตรงนี้แหละ <laughs> ลาเล่นต้องลงหลุมสิ
ลงน้ำ
เนาะ เฮ้ย อัศจรรย์ฉันว่าเรื่องของปาฏิหาริย์หรือว่าเวทมนต์บนโลกนี้เนี่ยมีอยู่จริงและฉันทำมันได้ I can do it
My God
ปรบมือสิคุณผู้ชมรออะไร
สวยแล้วค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรนะ ถึงแม้ว่าจะตีไม่เก่งเท่ากับเราถึงแม้ว่าศักยภาพในการเล่นกอล์ฟไม่เก่งเท่าเราความสามารถในการที่จะเล่นกีฬาไม่ได้ดีเท่ากับเรา หรือจะไม่มีอะไรในชีวิตที่ดีเลยแต่อย่างน้อยก็มีเพื่อนที่ดีอย่างเรานะ
รู้สึกมีกำลังใจจังเลย
ไม่เป็นไรนะ
ขอบคุณนะ
<laughs> ก่อนจะไปหลุมสุดท้ายเนาะเพราะเราแข่งกัน5ตาตอนนี้ตาที่4แข่งเสร็จไปแล้วก็ชนะคุณลืมอะไรหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ใส่อีกหนึ่ง
สำหรับผู้พ่ายแพ้
ไม่ต้องดีใจขนาดนั้นก็ได้ ใส่หน่อย
หนาวจังเลย
เพิ่งใส่แค่ตัวเดียวนี่ฉันใส่2ตัวข้างในคือจักแร้เปียกไปหมดแล้ว เนาะ
เปียกนึกว่าไปอาบน้ำมานะคะ
เอาสิ เร็ว
คุณผู้ชมว่าคนที่เขามาตีกอล์ฟเขาจะแปลกใจไหมคะว่าแบบการตีกอล์ฟมันจะหนาวอะไรขนาดนั้น
เออ เนาะ
คราวหน้านี้แบบเอาเสื้อแบบเสื้อโค้ทเลยไหมคะขนแกะขนเป็ด
เออ เอออย่าท้านะก็ทำจริงนะท้าคือทำจริงเลย
ทีมงานคะดิฉันพูดเล่นค่ะ
เนาะแต่นี่คือตั้งใจที่จะให้คุณผู้ชมได้เห็นอะไรที่มันท้าทายนะครับเพื่อนๆครับ
มาตีเฉยๆมันก็ไม่มันใช่ไหมคะมันก็ต้องแบบว่าใช่ไหมครับผม
ครับผม ครับผม
มันก็ต้องแบบว่าอย่างนี้แหละ
ไปหลุมสุดท้ายครับเพื่อนๆไปครับ มาลูกนี้ลูกสุดท้ายแล้วเนาะตอนนี้ คะแนน 2-2 กากับพี่แตมเนี่ย 2-2 อยู่ถ้าลูกสุดท้ายใครชนะ ก็ได้ขึ้นรถ ใครแพ้ต้องใส่เสื้อ และเดินกลับ ไปเข้าไปตัวเมืองขอนแก่น <laughs> แล้วเล่นเดินไปตรงรถตรงนี้ลงมาจอดรถแต่ไกลอยู่เนาะมา แต่ถือว่า
ไกลนะ
ไกลอยู่แต่มันตกน้ำ ของกั๊กอะมันตกน้ำเมื่อกี้ถ้าสมมติตกน้ำก็อย่างที่กติกาทุกคนรู้ดีก็คือไปตรงที่ drop area แล้วก็ตีกันไปต่อ
สุดยอดไปเลย
เฮ้ยเขาถนัดองศานี้ว่ะ เขาถนัดมุมนี้ว่ะ
เดินกลับตัวเมืองขอนแก่นซะเถอะกัก ดิฉันจะไม่ยอมเป็นคนที่ต้องเดินกลับหรอกค่ะ ไปเดินกัน
ไม่ได้ตัดต่อ ไม่ได้มีเวทมนต์แต่ใช้ความสามารถล้วนๆและนี่คือกั๊กวัชรินทร์ทวีโชติครับ ขอบคุณคุณพ่อขอบคุณคุณแม่ที่ทำให้กั๊ก ได้มีวันนี้ กั๊กจะไม่ลืมบุญคุณ <laughs> นี่เลยสำหรับบทลงโทษของคนแพ้ ก็ต้อง
ตัวที่ 3แล้วจ้า
หัวเราะอะไรวะ ใส่ไปเลยปังๆประมาณนี้แหละฮะคุณผู้ชมสำหรับ EP ของสนามกอล์ฟเขื่อนอุบลรัตน์
ค่ะ สนามกอล์ฟเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ
เนาะเป็นกีฬาที่ก็แนะนำสำหรับใครที่อยาก่จะแบบออกกำลังกายชิลๆสบายๆอากาศดีเนาะที่แบบเขียวขจีแบบนี้และยิ่งช่วงสถานการณ์โควิด
ใช
-19 แบบนี้ก็เหมาะที่จะมาเล่นกีฬากลางแจ้งคนก็ไม่เยอะด้วยเนาะพี่แดม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนได้มาพักผ่อนเลยแล้วก็สำหรับเราสองคนเนี่ยก็คือไม่มีพื้นฐานไม่เคยเล่นมาก่อนแต่เป็นไงผลงานวันนี้ก็ได้อยู
ก็เพราะ ใช่เพ่ราะว่าพี่ที่เป็นผู้จัดการพี่ที่เขาดูแลเขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นสำหรับคนแรกเริ่มเนี่ยสองคนนี้คือเลิศเร็วเลิศเดือนะ
ถือว่าแบบว่าปังอยู่ปังอยู่อะไรอยู่เด้อ
ปังอยู่ ก็ได้อยู่ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับรายการ ลองทัวร์มัวแชะเนาะสำหรับ
ลองทัวร์มัวแชะค่ะ
EP นี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ กั๊กกับพี่เชอแตมนะครับ
เชอแตมค่ะ
ก็ฝากติดตามทางช่อง ktv K1 นะครับ และก็เพจ ktv ออนไลน์นะจ๊ะสำหรับ EP นี้ลาไปก่อน และก็คนที่แพ้คุณต้องเดินนะ เราขอนะฮะ
สวัสดีค่ะ ลาก่อนค่ะคุณผู้ชม
นี่ ลาแบบคุณเดิน ส่วน ในส่วนของ กั๊กเองก็จะขับรถไปแล้ว บ๊ายบาย
นี่ใจคอทีมงานจะไม่มารับดิฉันเลยใช่ไหมคะ หว่าเว้เหลือเกินค่ะ
อุ้ย <laughs> มือมันเลื่อน
ตกใจจริง
ไม่ได้ตั้งใจ
กองจับได้เลยไหมคะ